และในขณะเดียวกันนั่นเอง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็ได้พระราชทานพระราชดำริให้มีโครงการอาชีพเสริมอันได้แก่งานฝีมือศิลปหัตถกรรมต่างๆเคียงคู่กันไปด้วย โดยทรงแนะนำให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละท้องถิ่น มาเป็นวัตถุดิบในการสร้างงาน ทรงจัดครูไปสอน ตลอดจนพระราชทานวัสดุอุปกรณ์และจัดตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มรายได้เสริมให้แก่ประชาชนจากอาชีพหลักอีกทางหนึ่ง จนถึงทุกวันนี้ วิถีชีวิตของชาวเขาและเกษตรกรไทย ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก จากการเป็นชนกลุ่มน้อยที่สร้างปัญหาในสังคม และเกษตรกรที่แร้นแค้น ก็กลับกลายเป็นผู้มีอาชีพถาวร มีรายได้พออยู่พอกิน ด้วยพระมหากรุณาของเจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่หลวงของพวกเขานั่นเอง ด้วยพระราชวิจารณญาณอันสุขุมรอบคอบ ที่ทรงเห็นถึงปัญหาของภาพรวมในการพัฒนาชนบทอย่างลึกซึ้ง ทรงทราบดีว่าเมืองไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมโดยแท้ น้ำจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการชลประทานจึงเกิดขึ้นมากมาย อันเป็นผลมาจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับงานด้านชลประทานให้แก่เจ้าหน้าที่ดำเนินงานต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายอ่างเก็บน้ำ คลองส่งน้ำ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งวิธีการดำเนินงานก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาพภูมิประเทศเป็นกรณีไป ดังปรากฏให้ประจักษ์กันทั่วไปแล้วว่า ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง น้ำพระทัยใสปานทานน้ำทิพย์ ที่ทรงหยิบยื่นให้ไทยทั้งผอง ได้ดับร้อนผ่อนคลายสมใจปอง แล้วเนืองนองเลี้ยงเขตเกษตรกรรม เกิดเป็นป่ารักน้ำสมดำริ ผลผลิตผลิตามมาอยู่คลาคล่ำ พร้อมๆกับอนุรักษ์ทรงชักนำ เพื่อดินดำน้ำชุ่มเป็นขุมทรัพย์ ทุกครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในท้องที่ต่างๆพระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ทรงห่วงใยในปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างยิ่ง โดยทรงวิตกว่า ประเทศชาติกำลังสูญเสียทรัพยากรที่สำคัญไป จึงมีพระราชดำริในอันจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้จงได้ ด้วยการตั้งโครงการช่วยเหลือราษฎรผู้ยากจน ให้มีอาชีพสุจริต มีรายได้ จะได้ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่าอีกต่อไป ซึ่งนั่นคือที่มาของโครงการป่ารักน้ำ พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นในป่า เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดพื้นที่ทำกิน มีอาชีพไม่แน่นอน ให้กลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เพื่อปลูกต้นไม้และดูแลป่า โดยพระราชทานเงินเดือนให้ตามสมควร นับได้ว่า พระองค์ทรงมีสายพระเนตรยาวไกล และโครงการดังกล่าวก็สอดคล้องกับโครงการป่าไม้สามอย่าง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างดี การปลูกป่าสามอย่างคือ ปลูกป่าสำหรับใช้ไม้ สำหรับใช้ผล และสำหรับใช้ฟืน เพื่อให้เกิดสมดุลในอันที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้มากที่สุด เมื่อใด ที่คนยังต้องการที่อยู่อาศัยสำหรับพักพิง สัตว์ป่า ก็ต้องการป่าใหญ่สำหรับการดำรงชีวิตเช่นกัน ปัญหาอันต่อเนื่องมาจากผลของวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีของมนุษย์ และการเพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้น ก่อให้เกิดการบุกรุกทำลายป่า ซึ่งนอกจากผลเสียจะตกแก่แผ่นดินที่มีความแห้งแล้งเพิ่มมากขึ้นทุกวันแล้ว ชีวิตทุกชีวิตในพงไพรก็กำลังถูกทำลายไปด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่น้อยกว่าโครงการด้านอื่น เพราะทรงตระหนักดีว่าชีวิตที่จะสมบูรณ์บนแผ่นดินได้นั้นคือชีวิตที่ครบวงจร จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า รวมทั้งโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล โดยมีการเพาะพันธุ์ แล้วปล่อยคืนสู่ทะเลต่อไป คงไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยราษฎรของพระองค์ยิ่งนัก หากมีหนทางใด ที่จะทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ดีขึ้น พระองค์จะทรงกระทำทันที แนวพระราชดำริอีกแนวทางหนึ่งที่ส่งผลต่อเนื่องระยะยาวต่อการพัฒนาชนบทก็คือ การตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในท้องที่ต่างๆทั้งนี้มีพระราชประสงค์ให้เป็นศูนย์กลางการศึกษา เพื่อหารูปแบบการพัฒนาได้อย่างเหมาะสมกับปัญหาในท้องถิ่นนั้นๆเช่น ปัจจุบันพื้นที่ต้นน้ำลำธารทางภาคเหนือของประเทศอยู่ในสภาพเสื่อมโทรม พระองค์จึง